สวัสดีค่ะ เห็นชุดก็รู้แล้วเนาะว่าวันอะไร <laughs> วันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่สามสิบค่ะ เป็นวันสิ้นเดือนนะ ขออนุญาตนั่งนะคะ วันนี้รู้สึกเมื่อยๆ ไม่ได้เมื่อยกับอะไร เมื่อยกับทะเลาะกับหลาน <laughs> เมื่อคืนทะเลาะกับหลานดึกไปหน่อย พูดเรื่องปัจจุบันเนาะ ปัจจุบัน เรื่องปัจจุบันคือเมื่อคืนทะเลาะกับหลาน <laughs> โอ้ย อะไรจะวุ่น อะไรจะชีวิตจะรันทดขนาดนั้นเนาะ หาปัจจัยก็ ก็ว่าเหนื่อยแล้วเนาะ แต่การที่จะหลอมมนุษย์ให้เป็นคนดีเนี่ยเหนื่อยฟ้า <laughs> เหนื่อยฟ้านะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ ทำใจ เพราะว่า เขาย่อมมีกรรมต่อเรา เราย่อมมีกรรมต่อเขานะ ถึงได้มาอยู่เป็นญาติหลานกัน หรือว่าเป็นญาติ เป็นญาติกันนะคะ ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญนะ <laughs> ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะ ทุกอย่างต้องมีเหตุและปัจจัยเป็น เป็นต้นเหตุนะคะ ในการที่ได้ มาเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ เขาบอกว่าจง <laughs> ศัพท์เขาพูดนะ เขาบอกว่าจง จงก้มหน้ารับกรรมเถอะ <laughs> ก็รับอยู่นะกรรม แต่บางครั้งมันเยอะไป หลานไม่ทำไอ้งานส่ง ส่งครู ก็เลยบ่นให้ โอ้ย จนจะสอบ ปิดภาคอยู่แล้วนะคะ ถ้างานไม่ส่งก็ งานไม่ส่งก็ได้ศูนย์นะคะ เขาไม่ค่อยเดือดร้อนนะคะ ไอ้เราเดือดร้อน ก็อย่างว่านะ เราเป็น เป็นย่าเนาะ เดี๋ยวก็จะหาว่าลูกใครหลานใคร มาปึกแท้ โอ้ย ก็ถามก็ว่าหนูได้ใครอะ ย่าก็ฉลาด ถ้าย่าไม่ฉลาด ย่าเลี้ยงคนไม่ได้หรอก คุณสุก็เลยว่าหนูเจ๋งนะ แต่ตอนโมโหไม่ใช่คำว่าหนูนะ มึงนี่เจ๋งนะ พ่อคุณรามทันทีนะ มึงนี่เจ๋งนะ สามารถทำให้ย่าโมโหได้ น้อยคนนะทำให้เราโมโหได้ คือคุณสุจะเป็นคนที่ว่า ผิดครั้งแรก จะไม่จะไม่ว่านะคะพูดดีๆทำไมหนูไม่ทำล่ะครับไม่ทำส่งเดี๋ยวย่าจะพาไปถามครูนะอะไรนะ ผิดครั้งสองเตือนนะคะครั้งสองนี่ก็คือบอกว่า ทีหลังอย่าทำนะ ทีหลังต้องต้องทำส่งครูนะอย่าให้รู้อีกนะ แต่ครั้งสามคุณสุจะไม่ยอม ถ้าสมัยคุณสุทำงานก็คือครั้งที่สามคือไล่ออกค่ะคนงานนะคะ คุณสุจะไม่ว่าคนงานรอบแรกรอบสองคุณสุก็จะเตือนเขาว่าทีหลังอย่าทำอีกนะคือเจ คือเจจะไม่หยวนกับเธอนะถ้าครั้งสามคุณสุไม่พูดเลยนะ คุณสุเรียกมาคุณสุก็ ให้เงินเดือนแล้วคุณสุก็ไล่ออกเลย คุณสุจะสไตล์เป็นงั้นคือถ้าคนผิดถึงสามครั้งไปว่าเป็นนิสัยเขา พัฒนาไม่ได้ อันนั้นคือคนงานคือเราสามารถที่จะไล่ไล่ออกได้ แต่ถ้าเป็นลูกเป็นหลานมันตัดกันไม่ได้ ลูกหลานเปรียบเสมือนแข้งขาแล้วตัดแขนตัดแขนทิ้งขาทิ้งเราก็ขาด้วนแขนด้วนใช่ไหมเออมันคือมันไม่ได้ไง พอไม่ได้ละคือเราก็เลยต้อง พูดใช่ไหมคะ ต้องพูดกับเขา พูดให้เขา เข้าใจในการดำเนินชีวิตว่าหน้าที่ หน้าที่ของคุณคือทำอะไรคือแค่เรียน หน้าที่ของเราคือหาทรัพย์แล้วก็ดูแลให้คุณเจริญเติบโต หาทรัพย์เพื่อให้คุณ ได้เรียน หาอาหารให้คุณทานเพื่อให้คุณได้เจริญเติบโตนั่นคือหน้าที่ของเรา แต่คุณไม่ทำหน้าที่ของคุณเลย แต่คุณสุก็บ่นบ่นไปคุณสุเลยให้คำขาดว่าวันนี้ หนูต้องทำให้เสร็จทั้งหมดแล้วก็ส่งครูทั้งหมดถ้าไม่หมดไม่ต้องเรียน ก็ต้องเด็ดขาดนะไม่ต้องเรียนแล้วก็ไม่ต้องใช้มือถือเลยดูซิว่าคุณจะอยู่กับโลกมนุษย์ได้ไหมโดยที่ ไม่มีสองปัจจัยคือเรียนกับ มือถือเพราะวัยของคุณคือวัยเรียนแล้วก็มือถือคือคุณจะได้เล่นเกมแล้วก็ได้รีแลกซ์แต่ถ้าคุณไม่มีสองอย่างนี้ ดูที่ว่าคุณจะอยู่ได้ไหม เขาตื่นแต่เช้ามานั่งทำ บางทีก็ได้เด็ดขาดนะจริงๆต้องเด็ดขาด ดอกอ่ะคุณนายตื่นสายสีส้มโอ้โหบานสะพรั่งเลย บานจะสวยเลยค่ะสวยมากนะคะ สวยมาก เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวเราค่อยคุย คุยเรื่องดอกไม้กัน เดี๋ยวโชว์ โชว์เพื่อนในกลุ่มก่อน โชว์ดอก ดอกอ่ะดอกคุณนายตื่นสายไหม อะไรจ้ะ สวยมากจริงเลยสีส้มและและบานถูกวันด้วยนะ วันนี้สีส้มนะ บานจ้ะ คุณสุ ตัดผ้าใบมาใส่เปสนาม เดี๋ยวสวยมากอะ ดอกบัวกำลังจะบาน เดี๋ยวไหนตื่นสาย
ได้ดอกไม้วะ
จ้า
ฮะ ไปพัดกะเพรา หุงข้าวเจ้าบ่หนึ่งข้าวเหนียว
ถ่ายถ่ายดอกไม้ ถ่ายดอกไม้ <laughs> ดอกสีม่วงนี่กำลังถ่ายดอกสีม่วงดอกสีม่วงบาน มันเยอะมากเยอะทั้งซอย นี่สิ ทั้งเส้นหน้าบ้านนะคะหน้าบ้าน พาเดินวันนี้วันนี้พาเที่ยว ดูสิ บานทั้งซอยเลย สวยจริงๆนะ เดี๋ยว มันสวยนะสวยก็ต้องแบ่งกันเขาบอกว่าแบ่งแบ่งความสุข ให้บุคคลอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยสิ สวยจริงๆเลยสีม่วงเห็นไหมเห็นข้างหน้าแต่มันย้อนแสงนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้มองไม่เห็นโอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นบ้าน บ้านรกๆหน่อยนะ มุม มุมที่คุณสุนั่งโอเค โชว์หน่อยเนาะ ขอโชว์ ขอโชว์หน่อยมันนี่เป็นอากาศอึมครึมนะคะ ครึมครึมอึมครึมนะนะ มาเรามาคุยเรื่องของเรา เรื่องของเราคืออะไร <laughs> เรื่องของเราไม่มีอะไรค่ะ งานถักนะ วันนี้คุณสุเปลี่ยนผ้าถุง ให้ ให้นางใหม่แล้วนะคะ เป็นชมพู ชมพูหวานหวาน นะคะ หวานหวานมากสวยมากนะคะ ขี้ได้ ไม่ได้นะคนคนงานถักเนี่ยเห็นขี้ได้ต้องตัดนะ อ่าไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าขี้ได้เดี๋ยวคุณสุจะลื้อแขนสองข้างนะคะคุณสุจะเอาเข้าอีกนะคะ เอาแขนเข้าอีก เข้าหน่อยหนึ่งนะเข้าเข้าประมาณดอกหนึ่ง นะคะโอเค ยอมเหนื่อยนะคะเพื่อให้มันดูดี เพราะว่าคุณสุชอบคอแล้วก็ตัวแล้วก็ลายเขานะคะสวยแล้วนะคะความสวยเขาโอเคแล้ว เอาแขนเขาเข้าอีกนะเพราะว่าแขนเขาตก โอเค ต่อเรา เมื่อวานนี้ คุยคุยกันเรื่อง งานถักแล้วก็เสร็จแล้วคุณสุก็ ผ้าถุงมาใช่ไหมผ้าถุงมาคุณสุก็ ทันทีเลยค่ะแกะ แกะต่อหน้าสื่อเนาะ แกะตรงนั้น แล้วคนก็แปลกนะคะ ชอบคล้ายๆกัน ชอบคล้ายๆกันเนาะ อันนี้คุณสุแกะไปครึ่งหนึ่งนะคะก็เหลือครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าอะไรเหนื่อย เหนื่อยก่อน เมื่อวานร้อนวันนี้เย็นนะคะวันนี้อากาศอึมครึมนะคะ คุณสุก็เลย จะมาโชว์วันนี้ส่วนที่เหลือนะคะ พอดีเมื่อเช้านี้ก็มีเพื่อนๆจองอีกสี่ผืนก็เลยต้องแยกออก ดังนั้นพวกขาย <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าใครซื้ออะไรคือคุณสุบางครั้งก็เออเลอร์นะเออ อย่าว่ากันนะคะคงจะเป็นเหมือนกันเนาะผู้สูงวัยคล้ายๆกัน โอเคตอนนี้เรามาพูดถึงงานถักนะคะ คุณคุณสุถักสับปะรด สับปะรดใหญ่ ตอนนี้คุณสุก็ถักไปกลับแล้วล่ะนะคะ คุณสุแบ่งนะคะ คุณสุแบ่งก็คือคุณสุแบ่งแขนห้า แขนแขนห้าดอกนะคะ
ได้ยินบ่
อองฟองโอ้อันนา โอ้พี่เลี้ยงทำไมเก่งจัง
เออพี่เลี้ยงไงก็ตีได้แก้น้องเลย
<laughs> เด็กเด็กเด็กเดินผ่าน อ่าอันนี้คุณสุก็ทำแขนห้านะคะแบ่งแขนห้า อ่าข้างหน้าเนี่ยคุณสุก็มีเคล็ดลับนะคะ ข้างหน้านี้คุณสุคือคุณสุหายี่สิบสองใช่ไหมเพราะตัวนี้อกสี่สิบคุณสุหายี่สิบสองก็คือคุณสุ แบ่งข้างหน้าเจ็ดนะคะหนึ่ง นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะข้างหน้าเจ็ดแขนห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะตรง marker เนาะเนี่ย marker สีเหลืองกับสีม่วงเนาะ สีเหลืองกับสีม่วงห้าแล้วข้าง ข้างหลังที่คุณสุถักไปกลับคุณสุก็แบ่งห้า คุณสุแบ่งห้าเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราถักไปกลับเนี่ย มันจะได้เพิ่มคือสับปะรดคือเขาจะเพิ่มดอกขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เขาจะเพิ่มดอกขึ้นมา ขอโทษนะคะ รู้สึกมันก็วุ่นๆเหมือนกันนะ โอเค เนี่ยคุณสุแบ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอก ห้าดอกนะคะห้าดอก ห้าดอกแล้วมันขึ้นตรงนี้ไงเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นตรงเนี้ยหนึ่งดอกแล้วขึ้นฝั่งเนี้ย หนึ่งดอกถ้าเราแบ่งเท่ากันหมายว่าหกหกเท่ากันยี่สิบสองก็ต้องแบ่งหกหกนะ หกแขนห้าก็เป็นยี่สิบสองแต่ถ้าเราแบ่งหกหกเท่ากันน่ะ ด้านเนี้ย ด้านเนี้ย หกแล้วหกแล้วมันจะขึ้นเพิ่มมา เห็นไหมคะ เราแบ่งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่พอเราพอเราแบ่งห้า มันจะขึ้นสองดอกเนี่ยหนึ่งสองเห็นไหมคะหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกมันก็จะเป็นหกหกเห็นไหมฮะเป็นหกดอก ใช่ไหมคะมันจะเพิ่มมาหนึ่งดอกแต่ถ้าเรา พอหนึ่งดอกด้านนี้เราเราทดไว้เจ็ดมันจะต่างกันดอกเดียวเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยคือด้านหน้าคือเรามีหน้าอก และด้านหลังเราเราไม่มี <laughs> เราไม่มีอะไร <laughs> พูดแปลกนะคุณสุ คือด้านหน้าเรามีหน้าอก พอเยอะฝ่าหนึ่งดอกคือเจ็ด เวลาเราใส่มันดันขึ้น คอมันก็จะลงมาอีกเห็นไหมคะ และด้านหลังเขาเรียบเขาไม่มีอะไร พอมีแค่หกดอกเขาก็ แนบ แล้วเวลาใส่มันจะสบายนะคะอันนี้คือสาเหตุ สาเหตุว่าทำไมคุณสุถึง ทำแต่ก่อนคุณสุก็หาแบ่งหน้าหลังเท่ากัน แต่พอคุณสุ ถักแล้ว เชื่อมเชื่อมรักแร้แล้วมันดู ลังๆนะ สายสารบอกว่าจ้องจ้องอ่ามันจ้องจ้อง ลังๆพอลังๆเนี่ยก็คือ มันทำให้เราใส่มันทำให้เราใส่เสื้อ เสื้อลายสับปะรดใหญ่เนี่ยคือไม่สบาย ถ้าถ้าเป็นลายสับปะรดเล็กคือ เขาจะมีอ่า แยกแขนซึ่งสามารถถักไปกับกี่ลายก็ได้สบายสบายจะเอาคอลึกแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ท่านี้ถ้าเป็นลายสับปะรดใหญ่ให้เป็นลายคล้องคล้องคล้องกันนะคะคล้องกันแซงกันขึ้นแซงกันไป ซึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ซึ่งมันจะไม่สามารถที่จะทำ อ่าหน้าต่ำหลังสูงได้ได้ตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีพี่เขามาขายขนม น้องเอาขนมแล้วกันนะพี่
ไม่มีของหวานมีขนมจีบกับซาลาเปาไส้หวาน กับไส้เค็ม เอาอันนี้ถ้าหวานก็กินได้
และนั่นอะไรคะพี่
อันนี้กับข้าว
อ๋อกับกับข้าวอะไรคะ
มีต้มจืดกับผัดขิงค่ะ
พี่แดง พี่แดงพี่เขามาขายกับข้าวพอดี เออน้องเอาซาลาเปาอันหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เอาเอาหวานเนาะ
แล้วขนมจีบ
ขนมจีบก็ได้อะไรก็ได้
ขนมจีบแล้วกันค่ะพี่
ยี่สิบเหมือนเดิม
โอเคค่ะ พอดีน้องอัดวีโอน้องก็เลยคุยด้วยไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้ตังค์เดี๋ยวพี่ไปขายกับข้าวก่อนก็แล้วกัน
อ่อนคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ต้มจืดกับผัดขิงค่ะ
เดี๋ยวพี่มาเอาตังค์กับน้องก็ได้
จ้า สวรรค์คน
กัปตันเอาขนมจีบไหมลูก ขนมจีบไหมขนมจีบกุ้งน่าร้อยน่าอร่อย เอาไหมลูก นี่ดูสิกัปตัน
มากนะคะที่รัก
น่าร้อยน่าอร่อย
เฮ็ดเล่นไป ก็ได้คุย อันได้ได้แต่น้อยได้สิบได้เศร้าก็เอา ก็ได้ตื่มกัน
จ้ะ
เพิ่นเอาสองถุงหกสิบ
จ้ะ
หมู่บ้าน เก้าถึงแปด
ในใจตัง
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
มัน พี่มากมาแต่งตัวกันมาแต่งตัวดีงามไหม พี่มักจังซี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่
มักดีแดงมักจังซี่ เอาตาทำไมลูก ตาก็มากับยายลูก
พอดีพี่เขาคนเขามาขายกับข้าวค่ะ ขายวันนี้ขายขนมจีบซาลาเปา จ้ะ ก็เหมือนคุณสุว่านะคะถ้าใครมาขายอะไรถึงบ้าน แปลว่าเขา อยากขายนะคะเราต้องช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้นะคะไม่ใช่ว่า เราช่วยเขาจนเบียดเบียนตัวเองแต่คุณสุก็พอช่วยได้คุณสุก็จะช่วยซื้อนะคะ คุณสุก็ซื้อค่ะแปดสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่แต่ละวันนะคะซื้อทุกวันค่ะกินไม่กินว่ากันทีหลัง <laughs> จะช่วยเขาค่ะ ที่บ้านก็จะมีคนมาขายผัก มาขายอาหารมาขายขนม นะคะ คือมาขายอะไรก็ได้ขายค่ะขายลอตเตอรี่ก็ได้ <laughs> ช่วยหมดค่ะถ้ามีปัจจัยนะคะถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะคะจะพูดตรงๆคือคุณสุจะไม่ให้เขาเสียใจนะคะให้เขาดีใจกลับ <laughs> โอเค อ่ะ เรามา ไม่รู้พูดอะไรมั่วตุ้มมั่วๆกันเนาะวันเนี้ยเรามาดูผ้าถุงกันต่อนะคะที่เหลือ โอเค มา ที่เหลือนะคะ วันนี้คุณสุใส่สีส้มนะคะ ตัวนี้คือ ลายสามเหลี่ยม ส้มตัวนี้เขาเรียกส้ม เอส ที สิบเอ็ด หรือสิบอะไรประมาณนี้เนาะ จำไม่ค่อยได้ <laughs> ผ้าถุงสีส้มผ้าถุงคุณสุผืนนี้ก็สองร้อยนะคะ ตัวคุณสุซื้อเองก็สองร้อยนะคะสมัยอ่า ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบปีขึ้นหลังนะตอนนั้นคุณสุอายุน่าจะประมาณสัก อ่าโอ้ สามสิบแปดนะ <laughs> อายุเยอะจนจำไม่ได้ คุณสุซื้อที่ อ่าเชียงใหม่นะคะเป็นผ้าถุงเชียงใหม่ สีส้มคุณสุชอบสีส้มสีอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ สุก็ซื้อซื้อมาคุณสุก็ตัดนะ คุณสุตัดตัวนี้ก็ สิบแปดปีนะคะอ่าสิบ สิบแปดปี สุก็ใส่มาตลอดเลยนะคะใส่ก็สบายนะคะ ใส่สบายคุณสุชอบผ้าฝ้าย คุณสุว่ามันมันใส่อยู่บ้านได้แล้วมันไม่ถึงกับว่าหรูเกินไปเวอร์เกินไปอะไรเงี้ย นะคะก็เป็นผ้าชนิดเดียวกันที่คุณสุเอามาขายนะคะ โอเคตอนนี้เรามา ต่อเนาะ อันนี้สีเทานะคะหัวดำ หัวดำท้ายดำสีเทานะคะ โอเคนะคะดูลายเขานะคะเขาจะดูเรียบร้อยใส่ก็ดูผู้ดี <laughs> ใส่ก็ดูผู้ดีนะคะสีเทาเขาใส่แล้วก็จะดูผู้ดีจากผู้ร้ายก็เป็นผู้ดี <laughs> ก็ว่าไป นะคะเขาก็จะดูดูเรียบๆนะคะลายข้างในก็คือเป็นลายฉัตรหรือลายต้นไม้เล็กๆนะคะนะคะ จะเป็นเทาเข้มดำแล้วก็เทาเข้มแล้วก็เทาอ่อนนะคะ จะสลับด้วยเทาควันบุหรี่แล้วก็เทาเข้มนะคะถ้าเทาก็ number ไหมเราก็ เอส ที สี่แปด เนาะ เอส ที สี่แปด นะคะ โอเค คุณสุแผนกเรือลูกก็แผนกพับ <laughs> ตัวนี้ยังไม่ไปนะคะตัวนี้เหมือนผ้าโบราณ เหมือนสมัยโบราณรุ่นรุ่นรุ่นปู่ย่าตายายนะคะ ลายเขานะคะ เก๋ดีนะคะ เข้ากับเสื้อตัวนี้นะ เข้ากับเสื้อตัวนี้ <laughs> รู้สึกแต่คุณสุอัดอีกแล้วกันเนาะรู้สึกอันนั้นจะเยอะแล้ว นะคะ เขาจะออกน้ำตาล ครีมเบจนะคะแล้วก็ดิ้นเงินนิดๆนะคะ ตัวนี้สวยตัวนี้ยังไม่ออกนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ ใส่กับเสื้อครีมเบจน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีโอนตินนะคะ มันเหมือน ผ้าโบราณโบราณสมัย รุ่นใหญ่เราทวดเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้เป็นดำ ดำแต่ตีนฟ้านะคะฟ้าแต่ฟ้าอ่อนๆฟ้ามอมอนะคะไม่ได้ฟ้าเข้ม ฟ้าอ่อนๆนะคะ มี คาดด้วยสีชมพูอ่อนๆนะคะ ถ้าคุณสุนะคะจะ บางแต่ไม่บางเกินไปนะคะอยู่กลางๆแล้วว่าอัดผ้ากาวจะพอดีเปี้ยเพราะคุณสุลองมาแล้ว <laughs> คุณสุลองมาแล้วถึงซื้อมาค่ะนะคะถึงซื้อมาถ้างั้นคุณสุจะไม่ซื้อมานะคะนะคะคุณสุลองลองลองใส่มาแล้วถ้าหนามากอัดผ้ากาวไม่สวยถ้าบางมากอัดผ้ากาวก็ไม่สวยนะคะต้องอยู่กลางๆนะคะเป็นผ้ากลางๆจะอัดพอดีอัดออกมาเปี้ยเหมือนคุณสุนะคะคุณสุก็อัดนะคะโทษนะคะ ตัวนี้สิบแปดปีนะคะแต่เห็นขาคุณสุ <laughs> ปิดบังมานานมันจะเห็นวันนี้แหละ <laughs> โอเค ผืนนี้คุณสุก็ว่าสวย แต่ไม่รู้ใครเอาหรือยังเนาะไม่รู้คุณสุเอาเอาของคนอื่นมาโชว์หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องไปไล่ดูเพราะว่ามีคนซื้อไปสี่ผืนเมื่อกี้ หัวส้มตีนส้มนะคะส้มเขาไม่ได้ส้มแปดนะคะ ส้มเขาเพราะว่าเขามีแดงแล้วเขาเลย drop ส้ม สีอิฐสีอิฐที่ว่าสีเข้มๆนะคะ สีเขาจะสีไปทางผสมไผ่นิดๆนะคะเขาไม่ได้ส้มแปดนะคะ ตัวนี้ก็คือเขียวหยกนะคะ หัวสีเขียวนะคะเขียวหยก กลางเขาจะสี ส้ม ส้มมอมอ ส้มอ่อนๆส้มเศร้าๆอืมส้มเศร้าๆเนาะ เพราะว่า มันเขาดรอปตีนเขาเป็นครีมนะคะมีชมพูนิดหนึ่ง นะคะตัวนี้ที่ยังสวยนะคะ เขาไม่ฉูดฉาด เขาดูมอมอลงมานะคะ ตีนเขาจะครีมเบจ ผสมเห็นไหม สร้อยเขาสวยนะคะเป็นครีม นะคะสร้อยเขาสวยตัวนี้สวยนะคะนิ่มแล้วก็ผืนผืนฟาง ผืนฟางนะคะผืนฟางผืนผืนยาว ผืนฟางมาก น่าจะตัดได้ คนอ้วนๆน่าจะโอเค นะคะนิ่ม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 ดีโอเค ตอนนี้ก็มาฝา ฟ้าน้ำเงินนะตัวนี้ ไอ้ที่เป็นลายลายนี่คือต้นใบไม้นะคะอันนี้เป็นลายใบไม้นะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะ ตีนเขาก็จะเป็นชมพูนุดๆนะคะไม่ใช่ชมพูเจ๊ชมพูนุดๆนะ นะคะ คนที่ถักเสื้อน้ำเงินก็ น่าจะใส่ได้นะคะน่าจะโอเค เนาะเมื่อวานนี้คุณสุเก็บไม่หมดนะสุเลยต้องมาพูดวันนี้นะ มาพูดวันนี้อันนี้คือผืนที่เหลือนะคะ <laughs> ที่เหลือ เดี๋ยวคุณสุอัดอีกนะคะเพราะว่าวีโอรู้สึกจะยาว